เขาจะให้เอากาหมูเพื่อให้ผมเนี่ยเขียนยันเพื่อที่ว่าจะป้องกันโรคคางทูมแล้วก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำทุกอย่างที่มันไม่ดีอ่ะ
คุณเจนเคยอ้างว่าถ้าหมดบุญจากมนุษย์แล้วจะเป็นพญามัจจุราชใครที่เคยปรามาสเขาตายไปเดี๋ยวต้องไปเจอเขาตัดสินในนรกเพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเป็นพญามัจจุราชองค์ต่อไป
ตายไปแกอาจจะต้องลงกระทะทองแดงเพราะตอนเป็นคนชอบลงหม้อ
เดี๋ยว
อืม
อันนี้คุณจดอะไรมาเหรอ
เกี่ยวกับเรื่องทองที่เขาเปิดรับบริจาคแล้วจะเอาไปหลอมอ่าในเศียรพระจุดหนึ่งครับและอีกจุดหนึ่งก็คือจะเอาไปใส่ในเจดีย์
แล้วเขาแจ้งว่าต้องไปเก็บที่เจดีย์ไหนวัดไหนอะไรยังไง
ที่สำนักของเขาเลยครับ
ปฏิบัติธรรมอาจารย์เจนญาณทิพย์ที่เพชรบูรณ์ค่ะ
เจดีย์เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วทองไปอยู่ในเจดีย์ยัง
ยังครับเขาให้ผลมาว่าเจดีย์รั่วครับแล้วก็มีโจรขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยยังไม่เอาทองไปไว้
อ้าวแล้วทองอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่บ้านเขาครับ
จริงๆมันซ่อมเสร็จตอนก่อนผมจะลาออกมาครับ
คือตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการถามคือทองอยู่ไหนถ้าตอนนี้เขาออกมาสวนบอกว่าก็ขนาดคนบริจาคทองมาก็ยังไม่พูดสักคำเลยคุณเป็นมาพูดทำไม
อ๋อผมก็ร่วมไปด้วยเหมือนกัน
นี่ไง
อ๋อ
เขาก็ต้องพูดเขาต้องเขาเป็นผู้เสียหายนี่คืออะไรนะ
ยานทิพย์โอสถ
ยานทิพย์
ยานทิพย์โอสถเขาบอกว่าไง
คือเขาอ้างว่ามีเทวดามาให้สูตรเขาในการทำยานทิพย์โอสถแล้วทุกครั้งที่เขาจะทำยานทิพย์โอสถเขาจะต้องไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปผสมสูตรด้วยตัวเขาเองเพื่อที่จะได้พุทธคุณตามที่เทวดาได้ได้ให้สูตรเขามาค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะคนที่ทำอันนี้คือจิตอาสาเองก็คือไปซื้อสำเร็จมาแล้วจากเจ้าหนึ่งนะครับแล้วก็มาจิตอาสามานั่งกรอกมานั่งแปะสติกเกอร์มานั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยตายที่วันนี้พวกคุณมากันตรงนี้มันมีความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรเกิดขึ้นกัน
การสร้างสำนักของเขาเนี่ยนะครับที่เขาเปิดรับบริจาคนู่นนี่นั่นเงี้ยประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมเขาไม่พาคนไปปฏิบัติธรรมถือศีลแปดฟรีอย่างที่เขาประกาศไงครับโดยที่เขาก็ระดมทุนก่อสร้างอะไรมาเนี่ยจนเปิดรุ่นทดสอบระบบไปถือศีลแต่ตอนนี้มันเป็นมันนานมากแล้วที่เขาไม่เปิดเลยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่เปิด
ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถที่สื่อสารกับทางฝั่งของ พระนางเรือร่มได้
น่าแปลกใจมากเลยนะคะที่เขาเพิ่งไปสื่อกับพระนางเรือล่มที่วัดกู้ได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเคยแจ้งว่ามีผู้ร่วมบุญบางท่านที่เขารู้จักแล้วก็สนิทเป็นพระนางเรือล่มกับชาติมาเกิดแล้วเขายังจะไปสื่อได้ยังไงว่าตอนนี้ท่านยังอยู่ตรงนั้น
คางหมูมันยังไงคุณเล่าสิ
มีดำริว่าเขาจะทำของมาชิ้นหนึ่งเพื่อที่ว่าจะป้องกันโรคคางทูมแล้วก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำทุกอย่างก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็ได้รับคำสั่งจากคุณลุงว่าแบบซื้อกามหมูมาซิมันเป็นของสดเลยนะก็คือเอามีดขูดเนื้อเพื่อให้กามเนี่ยมันสะอาดแล้วก็ไปใส่กระด้งตากแดดพอมันแห้งใช่ไหมจะมีน้องอีกคนหนึ่งเขามีฝีมือในการเขียนสวยกว่าแต่ทีนี้คือเขาใกล้จะปล่อยเช่าบูชาเขาโทรมาให้ผมเข้าไปช่วยเขียนให้หน่อยแล้วก็ปล่อยให้เช่าในราคา สามพัน บาท
คนซื้อไหม
เยอะ
ผมก็ซื้อแจ้งอย่างนี้ว่าตอนซื้อเขาไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรด้วยความอยากรู้ก็ซื้อมาอันหนึ่งแต่สำหรับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยอะไร